สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูแปลงผักบุ้งแก้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากเลย น้ำท่วมผักบุ้งอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็มาสำรวจสักหน่อยนะคะ เสียงกบเสียงอึ่งระงมเลยนะคะ แต่ผักบุ้งชอบน้ำนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงฤดูกาลถึงฤดูฝนแล้วก็ฝนก็ตกเป็นธรรมดานะคะ ก็แปลงนี้ก็ทำปลูกอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากผักบุ้งอย่างเดียวเลย เพราะว่าน้ำจะขังอย่างนี้ตลอดค่ะ ช่วงฤดูกาลนะฝนนะคะผักบุ้งก็แตกยอดค่ะหญ้าก็จะรกๆหน่อยนะคะเสียงอึ่งเสียงเขียดระงมพรมพายเลยน้ำขังไปดูตรงนู้นว่าเยอะหรือเปล่าน้ำเยอะนะคะได้ยินเสียงอึ่งไหมคะระงมพรมพายเลยค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ